สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง MommyTong Story อีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปชมความงามใต้ท้องทะเลผ่านชีวิตของสัตว์น้อยใหญ่ ที่สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำระยองค่ะ ที่นี่จะมีบ่อปลาใหญ่ที่เชื่อมต่อเป็นอุโมงค์ลอด ให้ได้ดูปลาได้รอบๆ บ่อใหญ่จะมีปลาหมอตัวใหญ่ ดูได้แบบใกล้ชิด การจัดตู้ปลาที่นี่สวยงามมากค่ะ น้ำใส และก็ค่าเข้าชมถูกอีกด้วยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้ว เชิญทุกคนไปชมได้เลยค่ะ ที่สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำระยองจะเปิดทุกวันพุธถึงวันศุกร์เวลา 10 ถึง
อ่ะ
ไปก่อนมาถ่ายคลิป
16 นาฬิกานะคะ
Ah, das sind auch schon Fische.
ส่วนวันเสาร์วันอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์จะเปิดเวลา 10 โมงถึง 17 นาฬิกาค่ะ
ซีซูต่อแถว
ค่าเข้าชมของที่นี่ถูกมาก
แถวอยู่ไหน
ผู้ใหญ่ 30 บาท ส่วนเด็กนั้นแค่ 10 บาทนะคะ
ไม่มีอะไร
สำหรับเด็กที่มีความสูงต่ำกว่า
นี่ไงนุ่มนิ่มดูอยู่
120 เซนติเมตร สามารถเข้าชมได้ฟรีค่
ไม่มีตังค์
ซีซูตัง
ะ
มาให้แล้วนะ
อยู่ในกระเป๋าไงไปซื้อให้นุ่มนิ่มด้วยไป6 คน
ดูก่อนถึง120ยังทุกคน
ยังไม่ถึง6 คนไปแล้ว ซีซูเอาตังไปจ่ายค่าตั๋วให้นุ่มนิ่มด้วย
ไปอ๋อผู้ใหญ่สี่
ผู้ใหญ่สิ
ลาต้องจ่ายนะ ลาไม่ต้องจ่ายนะ
ผู้ใหญ่4 คนค่ะ
สมมติการสร้างที่เราค่าราชการความคิดมา ไม่คิดมัน อ่ะนี่มันคือเรา3-2
ได้แล้ว เอามาหน่อย
อ่า
ระวังตังระวังตัง
จะนั่งจะตั้ง
เอาบัตรไปให้ นุ่มนิ่ม
มันไม่ใช่2 บาท ตัว นะ ticket ทิปนมไม่มาไป ticket มามา ไปมา ไปของนมเนี่ย
ไป
ตัวเจอให้
ไปเข้าไป
มามาป๊าป๊า พี่ดูได้ตัวอะไรมาม่าคะ ครับ
ใช่
Kannst du da selber gucken oder kann ich dich hochheben oder so langsam?
อะไรอ่ะ
Guck mal auf dem Boden oder was? Nimm das Graben. Teller,
ตัวอะไร
Teller.
<laughs>
Anemone. บัว เชือกนะ ทีดูทีดูตัวใหญ่เลย
นั่นหนึ่ง
โอ้น่ารัก อันนี้ ไหนโอเค เล็กเลยครับนะ โอ้ ว้ามา Immer ganz nah hin, die so. Immer nah hin, immer hinten.
ใหญ่ มาก
Okay.
มันติดเหรอบันไดเลื่อนมันติดเหรอลูก
Ja, die wollen, dass du selber läufst. Guck mal, da kannst du dich hinstellen. Wieso? ไม่ได้ใส่รูปอะไร Guck mal, ein Foto von dir schießen. Eine Mini-Anemone. เห็นไหม สวย
ไปแล้วโน่นเลย หานุ่มนิ่มมั้งเนี่ย
ไปไหม
โอ้หอยดูซูดูสิใหญ่มากเลย
ฝาหอย
หอย หอยอะไรบ้าง ย
หอย เต็มอู้ดูหอยนี้สิใหญ่
ใหญ่จัง
ใหญ่ๆเนาะ เดี๋ยวมาดูดิเดี๋ยว นี่เดี๋ยวป้าพาไป ไม่เป็นไร
ในโซนตรงนี้จะเป็นการแสดงเครื่องมือประมงพื้นบ้านนะคะ ก็จะมีหลากหลายรูปแบบหน้าตาแปลกๆแตกต่างกันไปค่ะ
ช้าๆลูกช้าๆ
ชอบไหม พูดพูด
ทุกคนตื่นเต้นเลยตามมา
มันเป็นไหนอยู่ตรงนั้นอันนี้แบบ ตัวละ100มั้ง อันนี้
ก็บอกให้คุณลุงเขาเอาให้ดิ มันเอาออกยากไหม
เอามันก็เอาออกง่ายนะ
อ๋ออันนี้เอาออกยากเอาเลยเลือกเลย
อันไหนสุดๆอันนี้เลยอันนี้ อันนี้ อีกตัวหนึ่ง อันนี้โอเค ยังไง โอ้ มันเจ็บเหรอ เอาอีกตัวหนึ่งให้นุ่มนิ่มไหม เอาไหมนุ่มนิ่มก็เอาไหม
เอาให้เลย
เอาให้นะ ต้องเอาตัวเล็กอีกตัว
นั่นแหละเอาตัวที่หมาม่าจะเอา
ก่อนกลับเราก็แวะมาร้านขายของที่ระลึกกันนะคะ ก็จะมีโมบายปลาปักเป้า แล้วก็หอยสวยงามมากเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมวิดีโอของพวกเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ